อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลยอ่าครับผมครับ สวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Craftopia นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมใหม่ที่วางขายอยู่ใน Steam นะครับผมเรียกกันได้ว่าวันแรกที่วางจำหน่ายนะครับผมก็จัดกันมาเลยฮะเนื่องจากว่าเกมนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรอคอยมานานนะครับผมเฮ้ยก่อนหน้านี้เขาก็ได้มีการเลื่อนวางจำหน่ายมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะก็เกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี OpenWorld นะครับผม Sandbox Survivor เอาชีวิตรอด เฮ้ย อะไรมันจะหลายแนวขนาดนั้น <laughs> เราสามารถที่จะสร้างบ้านล่าสัตว์แล้วก็ craft สิ่งของต่างๆได้นะครับผม craft ได้ตั้งแต่ของชิ้นเล็กๆนะครับผม จนกระทั่งไปถึงเครื่องบิน รถ โอ้โห หุ่นยนต์ อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับผมที่แบบอลังการงานสร้าง โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับผม เอ้ยกดที่ New Game กันเลยครับผม นี่เราสามารถที่จะเล่นแบบ Multiplayer ได้ด้วยนะครับผม อ่า แต่ว่าวันนี้เราจะเล่นแบบ Single Player ก่อนเพราะว่าเรายังเล่นไม่เป็นนะครับผม กดที่ New Game เอ้ย ก่อนอื่นแล้วก็มาสร้างตัวละครกันเลยครับผม เอ๊ะอันนี้ตัวละครผู้หญิงเลยนี่ ตัวละครผู้หญิงก็น่ารักดีนะ แต่ว่าผมจะเอาตัวละครผู้ชายปั๊บ แล้วก็ผิวคล้ำๆนิดนึงนะ เอาประมาณนี้ฮะ ไม่ขาวมากนะครับผม แล้วก็ว้าว หน้าตานี่จิ้มเจียมมากเลยนะจ๊ะ โอ้ ปุ๊บ โอ้โห นี่เป็นผู้ชายที่หน้าหวานมาก เฮ้ย ไอ้นี่ก็โอ้โห ให้ตายเถอะ เอาให้มันแบบดุดันหน่อยเดอย่างนี้ได้ปะเอ้ย อย่างนี้คอสั้นเกินไปว่ะ ไม่เท่ครับผม ไม่เท่เลย ไอ้นี่ก็หน้าเหลี่ยม เอาประมาณนี้แล้วกันผมว่านะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสีของดวงตาครับผม เอาเป็นสีน้ำตาลแล้วกัน สีน้ำตาลแบบนี้นะฮะ เอ๊ะ น่าเบื่อว่ะสีน้ำตาล เล่นกี่ทีก็สีน้ำตาลนะ เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน แล้วก็คิ้วสีน้ำตาลอะไรแบบนี้แล้วกันนะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นทรงผม เอ้ยทำไมทรงผมนี่แบบผู้หญิงมากเลยอะ <laughs> มีติดกงติดกิฟด้วยนะครับผม เฮ้ยนี่ทรงผมผู้ชายนี่ โอ้โห โมฮอคครับผม อันนี้ก็เท่ดีนะ เฮ้ยผมเอาแบบนี้ดีกว่านี่ โอ้โห ดูแบบซนๆดื้อๆดีนะครับผมทรงนี้แล้วก็ปุ๊บสีผมก็ผมเอาแบบเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลย เฮ้ยผมกลับไปที่ดวงตาได้ไหมอ่ะ เออ ผมไม่ถนัดสีฟ้าเลยอะ <laughs> เรื่องมากอีกนะ โอเค ในส่วนนี้ก็จะเป็นอะไร อ๋อ นี่ coming soon นะครับผมก็เป็นพวกหนวดพวกอะไรต่างๆนะฮะ อ่า อันนี้เอาเป็นผู้ชายนะครับผม โอเค นี่มีเผ่าพันธุ์ด้วยนะครับผมมีเอลมี demon นะครับผมก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผม coming soon นะครับผมต้องรอให้ตัวเกมมันอัปเดตนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับผมมันอยู่ในช่วงของ early access อยู่นะครับผม เฮ้ย มาเลยกดที่ create ป้าบลุยกันเลยครับผมมาตั้งชื่อกันก่อนเลย จะชื่ออะไรไม่ได้ครับผมนอกจาก Gunman Channel นะฮะ ลุยเลยปั๊บอ่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะ เดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างครับผม โอ้โห เฮ้ย นี่ต่อยได้ด้วยครับผมยับซ้ายยับขวา เคกระโดด กระโดดเตะปาก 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 เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ยไหนดูซิปุ๊บ เอ้ย สวัสดีป้า อะไรเนี่ย ป้าเลเวลสอง อ๋อ อันนี้เป็น tutorial นะครับผม โอเค ไหนดูซิอ๋อ เหมือนกับว่าเขาจะสอนวิธีการ attack ให้กับเรานะครับผม กด เอ้ย โทษที่ป้ามือมันลั่น โอ้ย ไอ้หนู ไอ้หนูต่อยหน้าป้าทำไมลูก เรียบร้อยป้าจมน้ำตาย <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย ป้า drop ไข่ด้วยว่ะ เฮ้ย แล้วผมต่อยปากป้าไปนี่มันจะส่งผลอะไรกับตัวเกมป่าวะเนี่ย เฮ้ย ตายเถอะ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูซิ ปุ๊บ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นแบบ tutorial นะครับผมเบื้องต้นนะ เนี่ยเขาบอกให้เรากด O เพื่อเป็นการเปิดช่องครับ อ่า ไหนดูซิ มีอะไรบ้างครับผม อ๋อ เป็น tutorial ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะ กด Tab กด O อ่า กด O เป็นการเปิดช่อง craft ใช่ไหม อ่า นี่มันตัว C เป็นการหมอบคลานนะฮะ นี่ อ่า ปุ๊บ กด O ก่อน โชะ อันนี้เป็นช่อง craft โอเคครับผม ไหนดูซิมีอะไรอีก ปุ๊บ นี่ อ๋อ เป็นการแนะนำเบื้องต้นครับผม ไหนเด้กลับมาคุยกับคนนี้เด้ ไม่ได้ครับผม อ๋อ เหมือนกับว่าเขาจะแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นเว้ย ให้เราฟาร์มของแล้วก็ craft พวกโต๊ะ craft ต่างๆนะ โอเค มา ไม่เป็นไร เฮ้ย ไอของแค่นี้ไม่ต้องมาสอนเราหรอกครับ เฮ้ย แกะ แกะ มาเตะปากแกะ โอ้ยเอ้ย แกะขวิดครับผม แกะขวิดผม ไอ้ ไอ้แกะ โอ้ย จิบหาย <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับผม จะตายละ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องสมบัติด้วย หาก่อน หาก่อนดูซิ ปุ๊บ กด E ครับผม ปึ๊บ ได้มาเป็นหนังสัตว์นะ เอ้ย สังเกตว่า เนี่ย ตามชายหาดมันจะมีแบบถังไม้อยู่นะ ผมว่ามันต้องมี item ชวบเฮ้ย อ่า นี่ เป็นขวดอะไรก็ไม่รู้ อ้าว ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ตรงนี้มีปลาด้วย เก็บปลาได้ปะ เก็บปลาไม่ได้นะฮะ อ่า ผมว่าเราต้องฟาร์มของพวกตามถังไม้นี่ก่อน สังเกตนะครับผม มันจะมีเส้นสีเหลืองๆด้านข้างเห็นปะไอ้นี่น่าจะเป็น stamina นะครับผม เวลาเราวิ่งนะครับผม อ่า ปุ๊บ นี่ โอเค เฮ้ย มีน้ำมันเอาไว้ปรุงอาหารด้วยนะครับผม คือเกมนี้เราสามารถที่จะ craft ของแบบได้หลายอย่างมากๆเลยนะ ซึ่งปกตินะครับผม ผมจะไม่ค่อยเล่นเกมแนว อาร์ พี จี สักเท่าไหร่นะ <laughs> เฮ้ย ขี้เกียจฟาร์มเวลอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเกมนี้มันน่าเล่นก็ตรงที่เราสามารถที่จะ craft ของแบบต่างๆได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เอ้ย ก็เลยแบบซื้อมาครับผมต้องจัดซะหน่อยแล้ว โอเค ปุ๊บ แล้วก็เห็นด้านขวาล่างไหมครับผม ที่เขียนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือค่าอาหารของเรานะฮะ อ่า ตรงกลางก็คือค่าหัวใจ โอเค แล้วก็มีค่ามานาด้วยนะครับผม มีการใช้เวทมนต์ต่างๆด้วย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย นี่นี่ดูท่าเหนื่อยก่อน เห็นไหม เนี่ยเวลาเราวิ่งเยอะๆนะครับผม มันจะเหนื่อย โอ้โห ก็ละเอียด โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เห็นไหม เขาเจ๋งอ่ะ อ่า เกมน่าเล่นมากๆนะครับผม ภาพก็สวยแบบดูแล้วสบายตาดี โอเค ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะฟาร์มพวกถังไม้นี่ก่อนแล้วกัน นี่แน่ เตะมั่ง เตะถังไม้ โอเค ปุ๊บ อ่า โชะ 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 อ่า นี่ครับผมเก็บของมาก่อน แล้วก็ ต้นหญ้าพวกนี้ฟาร์มได้ไหมน่าจะฟาร์มได้นะฮะนี่เตะ เอ้ยฟาร์มได้เลยครับผมนี่ได้เป็นพวกหญ้าแห้งนะครับผม อ่าแล้วก็ เป็นไม้มา นี่เก็บเลย โชเดะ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 อ่าฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน อ่า ปุ๊บก่อนอื่นผมต้อง craft ในส่วนของอุปกรณ์ก่อนนะกดตัว โอ ปุ๊บ นี่เฮ้ยอันนี้เป็นไม้ว่ะไม้น่าจะเป็นอาวุธได้นะเนี่ย เออว่ะปุ๊บ craft กันเลย เฮ้ยอย่างแรกต้องมีอาวุธก่อนอย่างแรกต้องมีอาวุธก่อนครับผมอย่างอื่นเอาไว้ที่หลังเอาไว้หมายเลขหนึ่งเลยครับผม ปุ๊บนี่ โอ้โหดูท่าก่อนดิครับผมแค่ ท่านี่ยังโหด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าเฮ้ยแล้วไออาวุธพวกนี้มันมีนี่ปะวะมันมีค่าความเสียหายหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะอ่ะฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน โอเคปุ๊บ เอาไปตีไก่ตีไก่ เฮ้ย อาโจเลยโอ้โหทีเดียวเลี่ยงครับผมเฮ้ยได้ขนไก่มา เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยท่าตียังโหดเฮ้ย โจ ตีแน่ไอ้แน่ตีแน่ เฮ้ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ย โมโนโมโนโอ้ยโมโน โมโนโมโนโมโนโจมตีเรานี่แน่ไอโมโนเหรอไอโมโนเหรอ เฮ้ยทำไมมันกระเด็นไกลจังเฮ้ยไปไหนไอโมโน ดูหน้าก็รู้ว่าแกเป็นตัวโกงเฮ้ยทำไมตัวโกงหน้าตาน่ารักเอ๊ะไปไหนแล้ววะมันกระเด็นไปไหนไอโมโน เอ้าไปไหนแล้ววะ ตายแล้วเหรอ โอเคผมว่าผมฆ่าแกะก่อนฆ่าแกะก่อนอันดับแรกโอ้ยแกะโอ้โหแค่มันชนเราแบบโดน damage ด้วยนะทำไปเล่นไป มาเดมาเดโอเคฆ่าแกะเอาเนื้อ โทษทีเจ้าแกะน้อยฉันต้องการเนื้อแกะมาเป็นอาหารของคืนนี้ อ่าเรียบร้อยครับผม ก่อนอื่นผมว่า เรามา craft ในส่วนของอาขวานกันดีกว่าไหนดูซิกดตัว โอ ใช่ไหม ปึ๊บขวาน ขวานมาครับผมขวานมาแล้วชวับ นี่เยี่ยมไปเลยเอาขวานมาใส่ช่องสองแบบนี้ฮะ โชว์เฮ้ยช่วงนี้รู้สึกว่าเกมแนว Survivor เอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้นะครับผมออกมาเยอะมากๆเลยเรียกกันได้ว่าไม่รู้จะเล่นเกมไหนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอ่ะ มันมีปัญญาออกแล้วก็มีปัญญาซื้อเล่นแล้ววะ <laughs> โอเคปุ๊บโอเคอ่ะเก็บไม้มาก่อนปุ๊บเขาต้องการหินด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้ นี่เก็บหินได้ไหมตรงนี้ปุ๊บเอาขวานกระเทาะหิน ปุ๊บเฮ้ยได้ว่ะ ได้ครับผม ปุ๊บ ปุ๊บ อ่าแล้วเราก็จะสร้างในส่วนของ pickaxe มา นี่ pickaxe ครับผม ครับพวกเครื่องมือเบื้องต้นมาก่อนนะครับผมนี่เกมแนวนี้มันจะต้องมีเครื่องมือเบื้องต้นก่อนนะเจ๊ะอ่าแล้วก็มีอะไรครับผม อันนี้เป็นไฟ torch ใช่ไหม อ่าเป็น torch ครับมาเลยฮะทีละอย่างสองอย่าง ปึ๊บนี่ อ่าเอาไงดีครับผมเราจะออกสำรวจโลกก่อนดีหรือว่าเราจะสร้างบ้านก่อนดีครับผมเฮ้ยเราเป็นนักสำรวจเราต้องออกสำรวจโลกก่อนดีครับใช่ไหม ไหนดิมันมีอะไรบ้างมีโต๊ะ craft นะครับผมโต๊ะ craft นี่ใช้อะไรบ้างฮะใช้ไม้กับหินแล้วก็นี่รู้สึกว่าจะเป็น อะไรเนี่ย Altar of Civilization นะครับผม อ๋อ เป็นเสา research นะครับผม เอาไว้ research ความรู้ต่างๆ ความรู้ใหม่ๆนะ โอเค นี่ก็เป็นของสร้างบ้านพื้นฐานนะครับผม เป็นพวกพื้นบ้าน wall นะครับผม แล้วก็หลังคานะฮะ หลังคาบ้านนะฮะ คือเกมนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดความสามารถในการ craft ต่างๆได้นะครับผม นี่มันจะมี skill อยู่เห็นปะนี่ไง สายสร้างบ้านก็ต้องอัพพวกนี้นะครับผม อันนี้คือสายดาบ สายเวท อันนี้ก็เป็นพวกทักษะเวทมนต์ต่างๆนะครับผม โอเค เราก็ต้องลองเล่นกันไปนะฮะ มาก่อนอื่น ผมจะฟาร์มพวกก้อนหินกันแล้วกัน อ่า ปุ๊บ ตัวเลขสามนะฮะ นี่ โอ้โห เฮ้ย ภาพสวยมากอะ่ะ ประทับใจจริงๆครับผม ราคาแค่สองร้อยกว่าบาทเองนะฮะ ตอนนี้เขาลดราคาอยู่นะ อ่า โอเค โชเดะ อ่ะ ปุ๊บ เก็บหินก่อน หินก้อนนี้ เก็บได้ไหม ปุ๊บ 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 อันนี้ก็เก็บได้ว่ะ โอเค เยี่ยมไปเลย อ่ะ ปั๊บ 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 ถ้าสังเกตนะครับผม ด้านขวาบนนี่มันจะมีคล้ายๆกับจะเป็น quest นะครับผม ให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะ เฮ้ย แต่ว่าข้าไม่สนใจหรอกเฟ้ย ข้าอยากจะทำอะไรข้าก็ทำ อ่ะ ปุ๊บ เปิดหีบก่อน เฮ้ย เค ได้ไม้มาอีกแล้ว <laughs> อย่างนี้ผมจะ craft ไม้มาทำไมวะ แล้วก็ เฮ้ย มีน่องไก่ครับผม อ่ะ ปุ๊บ นี่นี่นี่เก็บของตามนี้กัน โช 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 เฮ้ย เอาขวานดีกว่า ขวานจาม ไม่ได้เลยเลย อันนี้อะไรวะ อันนี้กระดูกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย วัว มีวัวด้วย เออ และอีกอย่างนึงนะผม เกมนี้เราสามารถที่จะล่าสัตว์ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็จับสัตว์มาเลี้ยงได้ด้วยนะ เออ เรียกกันได้ว่าใช้แรงงานสัตว์นะครับผม เฮ้ย ไอ้วัวจะไปไหน เราต้องใช้ไม้ใช่ไหม ใช้ไม้ ปุ๊บ ปีนภูเขา ช่วยได้ เฮ้ย ข้างบนนั่นอะไรวะ เห็นไหม เออ เฮ้ย มีกวาง หูย สัตว์เยอะมากอ่ะ มีสัตว์หลายชนิดนะฮะ ไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้วัว ไอ้วัวแม่งอึดว่ะ ผมว่าเราจะตายก่อนนะเนี่ย <laughs> ผมว่าเราจะตายก่อนนะ ทำไปเล่นไป เฮ้ย มันต้องใช้ทอสเว้ย จิ้มวัว เอ้ย เผาวัว โอ้ย ติด ติด damage ไฟ ชิบหายแล้ว โอ้ย แต่ แต่วัวมันก็ เฮ้ย แต่แรงด้วย แรงด้วย แต่ว่าเราจะติด damage ไฟไปด้วยนะครับผม เอ้ย วัวตายเลย นี่ เฮ้ย ทอสนี่สุดยอดเลยว่ะ จิ้มแล้ววัวแม่งตายเลยครับผม เฮ้ย ดูเด้ เวลาไฟมันไปติด พวกนี้มันลามทุ่งเห็นไหม ติดต้นมงต้นไม้ แค่ แล้วมันก็ได้มาเป็นถ่านเห็นไหม โอ้โห เฮ้ย โคตรละเอียดน่ะ เฮ้ย แจ๋วเลยอ่ะ เฮ้ย เนี่ยได้ถ่านมาเห็นไหม เวลาไฟติดต้นไม้ปุ๊บ ต้นไม้มันก็จะไหม้ไฟเว้ย แล้วก็เป็นถ่าน เฮ้ย อย่างนี้เราเผา เผาป่าได้เลยเนี่ย เผาป่าเพื่อจะฟาร์มถ่าน เฮ้ย โอเค ดูดิ เห็นไหม แต่อย่าไปเข้าใกล้นะครับผม ถึงตายเลยนะ เฮ้ย ผมว่าผมใกล้ตายแล้วนี่หว่าเนี่ย มัวแต่ติดเล่นนะครับผม ดูดิ โอ้ ไอ้นี่เรามันคนชั่วนี่ว่า ตัดไม้ทำลายป่าครับผม โอเค เก็บถ่านเก็บถ่านมาก่อน ผมว่าเราสร้างบ้านกันดีกว่าว่ะ เออ รู้สึกว่า คืนนี้ผมต้องหาอะไรกินแล้วล่ะ ไม่งั้นเราไม่รอดครับผม งั้นเราไม่รอดแน่ๆ เพราะเลือดเรา <laughs> เลือดเราเหลือครึ่งค่อนหลอดเองนะ โอเค ก่อนอื่นไหนดูซิว่าเราสามารถที่จะ craft อะไรได้บ้าง ชุเดะ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องมีนี่ก่อนเลยครับผม ปั๊บ นี่ Stone Workbench นะครับผม โต๊ะ craft นั่นเอง ชุเดะ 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 นี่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  โอ้ craft สำเร็จแล้ว ปึ๊บ มา แล้วก็ทำการติดตั้งนะฮะ กดที่เลขห้า ปั๊บ นี่ เอาวางไว้ตรงไหนดีวะ เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่า ตรงนี้กันดีกว่า เออ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงนะฮะ โอเค ปึ๊บ อ่า นี่ กดตรงนี้นะครับผม เฮ้ย นี่อะไรวะ เฮ้ย Stone Girder เหรอ อืม อันนี้เหมือนจะเป็นเครื่องร่อนว่ะ เฮ้ย เป็นเครื่องร่อนเหรอ เฮ้ย อันนี้ก็เอาเดเอาเดครับก่อน เครื่องร่อน เครื่องร่อน ของมันต้องมี เวลาเราโดดจากที่สูงนะครับผม เราจะได้แบบไม่เจ็บตัวนะ อ่า เวลาก็กดติดตั้งเลย กดที่เลขห้า ใช้ยังไงวะ กดใช้ ปุ๊บ อ๋อ กด space bar ค้าง อ๋อ ไม่ใช่ค้างครับผม กด space สองที ไงมันจะร่อน เวลาเราโดดจากที่สูงนะครับผม เราจะได้แบบไม่เสียเลือดนะ อ่า อันนี้ต้องติดตัวไว้ครับผม ไหนดูซิ ต้องมีแคมป์ไฟ อันนี้ต้องมีครับผม ของสำคัญนะฮะ ชุเดะ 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 โอ้โห อ่ะ หยิบแคมป์ไฟมาก่อน แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับผม กดไปที่เลขหก ปั๊บ อ่า เอาวางตัวไหนดีที่มันแบบ เอาแถวนี้ดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่า อ่า เป็นลานตรงนี้แล้วกัน อ่า โอเค เราสามารถที่จะปรุงอาหารได้นะ ทำไข่ต้มได้ไหม ไข่ต้ม ครับ ไข่ต้มมา นี่ไข่ต้มครับผม สามฟอง เดี๋ยวซิตอนนี้เรามีไข่ต้มอยู่สามใช่ไหม อ่า ครับอีกได้ไหม โห นี่กว่าไข่จะสุกนี่ก็นานเหมือนกันเนี่ย ทำไปเล่นไป cancel กันได้ไหม cancel กันได้ไหม เออ ไม่อยากกินแล้วอ่ะ อ่า ปุ๊บ หยิบไข่มาก่อนฟองหนึ่ง อ่า กดที่เลขแปดใช่ไหม เลขแปดนี่กินได้เลย ลองกินดูนะครับ อ๋อ นี่ไงบวกค่าความหิวนะครับผม แล้วก็บวกเลือดด้วยนะ เออ เดี๋ยวผมมาดูด้าน skill เด้ อืม skill เบื้องต้นของเราครับผม เรามีค่า point skill แล้วยังตอนนี้ ยังเหรอ เวลยังไม่ up ใช่ไหม เฮ้ย แล้ว แล้วตอนนี้เราเลเวลอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ผมดูก่อน ผมเพิ่งเลเวลหนึ่ง อ๋อ นี่ไง ตรงนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ต้องให้มันได้รอบหนึ่งก่อน เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เราต้องไล่ตีคนนู้นคนนี้ไปก่อนนะฮะ ไหน เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวให้เลือดมันเต็มกันดีกว่า ยังไม่อยากไล่ตีใครนะครับผม เดี๋ยวมันจะตายก่อน level up นะฮะ อ่ะ ปึ๊บ รอกินไข่ต้มก่อน ไข่ต้มก่อน ไข่ต้ม ไข่ต้ม โอ้ ปุ๊บ เอาไข่ต้มมา แล้วก็ย่างหมูนะครับผม เอาอะไรดีวะ นี่ เออ craft มาเลย มัน craft ได้กี่ชิ้นเนี่ย ปึ๊บ โอเค ในระหว่างที่เรารอหมูย่างนะครับผม เราไปดูซิว่าเราสามารถที่จะ craft อะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่า อ่า ปุ๊บ เฮ้ย อันนี้มี market ด้วย market เหรอ อันนี้เขาต้องการอะไรครับผม เดี๋ยวเราไปตัดไม้กัน อ่า market market ก็บอกอยู่แล้วครับผมว่ามันน่าจะเอาไว้ขายของได้นะฮะ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกมนี้มันน่าจะมีระบบเงินตรานะ เอาไว้ซื้อนู่นซื้อนี่นะฮะ ปึ๊บ อ่ะ ตัดต้นไม้ก่อน โชะ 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 อ่า นี่ ผมว่าเป็นเกมที่แบบเล่นเพลินๆเลยนะ เออ แล้วมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้เล่นเกม อ่า เซลดาอะไรประมาณเนี้ย แบบบรรยากาศมันแบบมันได้เลยอะ เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ โชะ อ่ะ ตัดไม้แบบรัวๆนะครับผม แล้วก็เวลาเราทำอะไรนะครับผมรู้สึกว่ามันจะได้เป็นค่า อี เอ็กซ์ พี หมดเลยนะ ถ้าให้ผมเดานะฮะ น่าจะเป็นคล้ายๆกับพวกเกม Ark อะไรอย่างเงี้ยเปล่า อ่า ได้แบบว่าค่า อี เอ็กซ์ พี หรือว่าต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเท่านั้น ฆ่าตัดชีวิตเหรอ อ่า ฆ่าก็ฆ่า เพื่อ อี พี อี พี เฮ้ย อย่าให้มันชนนะ ถ้า ถ้ามันชนเราเราจะเจ็บตัวนะฮะ ทุบซะ ท่าโคตรเท่อะ ตี level up ครับผม เป็นไงล่ะ level up แล้ว นี่ ไหนดูซิว่า level up แล้วเราทำอะไรได้บ้างครับผม ไปดูที่ skill ก่อนนะ นี่ไง ไหนดูซิว่ามันมี skill อะไรบ้างครับผม เอ เริ่มจากอันนี้นะครับผม อันนี้เป็นรี mana นะครับผม แล้วก็ skill ในการหลบหลีกนะฮะ กดตัว C เพื่อหลบหลีก อันนี้เหมือนกับว่าถ้าเรากินอาหารแบบเต็มนะครับผม มันจะทำให้เลือดเราฟื้นฟูเองโดยอัตโนมัตินะฮะ เอาอันนี้ก่อนดีกว่า อ่า อัพอันนี้ก่อน โชว์ อันนี้ต้องจัดครับผม มา อ่า นี่สูเลือดมันจะเริ่มฟื้นฟูแล้วนะฮะ โอเค เอาไก่ย่างมาก่อน นี่เก็บไก่ย่างก่อน ไหน ปึ๊บ โอเค ก่อนอื่น ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะ craft ในส่วนของ Market นี่ ชเดะเรียบร้อย หยิบมาก่อน ไหน เอามาติดตั้งไว้ตรง ตรงนี้ โอเค กดเลขหกนะฮะ อันนี้เป็นร้านขายของของเรา ผมจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ร้านขายของนะฮะ อ่า เฮ้ย ตรงนี้มีก้อนหินขวางอยู่ว่ะ เดี๋ยวผมเคลียร์ก้อนหินก่อน อ่ะ โชะ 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 อ่า เยี่ยมไปเลย ร้านขายของ เหมือนกันว่าอีกสิบห้านาทีนะครับผม เราถึงจะขายของได้อะ คล้ายๆกับจะมีคนมารับซื้ออะ ว่างั้นเถอะ อ่า ของที่ขาย นี่เขาก็จะบอกราคานะ อันนี้กระดูกสองอันราคาเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ อ๋อ นี่ห้าร้อยบาทเนี่ย อ๋อ ชิ้นละสองร้อยห้าสิบเนี่ย เขาจะบอกราคาอยู่เห็นไหม คือถ้าจะขายอะไรก็คงจะต้องเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้ตรงนี้มันรีครับผมถอยหลังไป พอครบ สิบสี่ นาทีปุ๊บ ไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตัวเงินให้เรา น่าจะใช่นะฮะ เฮ้ย ผมว่าเรา เราตัดไม้เอามาขายแบบรัวๆก็ยังได้เลยนะเนี่ย สามร้อย เออว่ะ กระดูก อะไรที่มันขายง่ายๆบ้างวะ อืม ลองดูก่อน เราดูก่อน ผมไม่มั่นใจนะฮะ เอาหนังสัตว์ลองขายดู ได้สองร้อยเลยนะหนังสัตว์ แล้วก็ถ่าน ถ่านนี่น่าจะหาง่ายครับผม อ่ะ ห้าร้อยบาท อ่า เอาไม้ขายด้วยไหม อันนี้เก้าร้อยเลยนะ ลองดูนะครับผม สิบสี่ นาที เดี๋ยวจะมีคนมารับซื้อ อ่า ปึ๊บ อันนี้เก็บก่อน เฮ้ย ลองเอาเนื้อย่างไปขายได้เนื้อย่างนี่ได้เท่าไหร่วะ ก็คือเราหาเงินได้จากตรงนี้เลยนะครับผม อ่า เนื้อย่างเราอยู่ไหนวะ นี่เหรอ ปึ๊บ เนื้อย่าง เอา เอาเนื้อย่างผมหายไปไหนอะ อันนี้เปล่า มันอยู่ตรงนี้เปล่า อ๋อ นี่นี่นี่ อันนี้คือเนื้อดิบ อันนี้คือเนื้อย่าง โอ้โห เยอะ ขายได้แพงเหมือนกันนะเนี่ย ให้เก็บไปกินดีกว่าวะ เนื้อดิบขายได้ไหม เฮ้ย เนื้อดิบก็ขายได้นะ ทำไม่เล่นไป นี่ไง เราเก็บเนื้อย่างไว้ใช้นะครับ เอาไปกิน ไข่ล่ะ ไข่ขายได้ไหม อ่า ไข่ห้าฟอง ขายไม่ให้หมดเลย งก เค พันเก้า มาถึงก็รวยเลย เฮ้ย แกะ แกะ เฮ้ย เราล่าสัตว์เราเอาไปขายก็ยังได้เลยนะเนี่ย ปึ๊บ ตีสิครับผม ไอ้แกะ โอ้โห ท่าอย่างสวย ไอ้เค นี่มันวันพีซนี่หว่า ท่ากระโดดอย่างงี้ เอาโจเดะ ตายซะ ไอ้แกะ นี่ ฮู โจ โดนไหม ไม่โดน ไม่โดนใครสักคนเลย ไอ้แกะ โจเดะ โอ้โห โคตรเท่ ท่า เฮ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่ เก็บเบล เก็บเบลก่อน แรกๆก็ตีพวกแกะ พวกปีศาจตัวน้อยๆก่อน อะไรเนี่ย ไอ้เจ้าโมโม่ ตัวอะไรวะ โมโน่เหรอ <laughs> โมโน่ ทำไมเอ็งกระโดดไปไกลเหลือเกิน มา หมายค่าเก็บเวลซะดีๆ ไอ้เวลสาม โอ้โห นี่ตีหินแตก เอานู่น แม่งกระเด็นไกลชิบหงเลย ล่ามัน ล่ามัน ไอ้โมโน่ โอ้โห ดูดิ เราตีมันแม่งกระเด็นขึ้นมาบนภูเขาอะ อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง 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 นี่นะ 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 ตายไหม ตายเด้ เฮ้ย มันกระเด็นไกลไอ้ตัวเนี้ย นี่นะ นี่นะ โอเค เฮ้ยหมี ว้าย หมี อาย เล่นเกมอะไรก็เจอแต่หมี โอ้ นี่ ฉันหนีได้ แกงงอะเซ มันตามว่ะ มันตามว่ะ เฮ้ย ไอหมี ไม่นะ ไม่ตามมันนะ เฮ้ย อ่า ตามไม่ทันหรอก ไอหมี โอ้โห นึกว่าจะทันเหรอ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่แคมป์กัน เออ กด เอ็ม นะครับผมเพื่อเป็นการเปิดแผนที่ อ๋อ นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บ ผมว่าเราหาพวกหีบสมบัติดีกว่ามาก มันน่าจะมีแบบของ เฮ้ย นี่ไง ตรงนู้นมีครับผม โอ้แต่มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะปึ๊บ เฮ้ยมีอุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ย มีโพรงอะไรบางอย่างครับผม เฮ้ย โพรงอะไรวะ เปิดดูหีบสิ ได้เป็นทอสแล้วก็เป็นนี่มันคืออะไรนี่มันน่าจะเป็นอาหารเนี่ยผมว่านะใช่ไหมเออเนี่ยมันเขียนด้วยนะว่า food เท่าไหร่เนี่ยนี่ food สิบอันนี้บวกเลือดด้วยนะบวก mana ด้วยนะอ๋อเนี่ยมันจะมีบอกนะครับผมของแต่ละชนิดนะฮะ โอเค เอ้ยมีหมีอยู่ตรงนี้ว่ะไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก ผมจะไปฝั่งนู้นน่ะผมเห็นหีบอยู่ ปึ๊บชเด ปึ๊บ นี่มีหีบอยู่ อยากได้อาวุธดีๆสักอันหนึ่ง ปึ๊บ เปิดก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยได้กล่องเก็บของแล้วก็ เฮ้ยแล้วก็ได้แท่นในนี่มาแท่นที่เรากำลังจะคราฟอะครับผม เฮ้ย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มีกล่องอยู่โอเค ผมจะไล่เก็บกล่องให้หมดเลย ริมชายหาด อ่า โช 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 อ้าว ไม่ไม่แตกวะ เฮ้ยผมว่าต้องใช้ต้องใช้มือป่ะวะมือต่อยเปล่า เอาไม้ดีกว่าไม้ดีกว่า เฮ้ยทำไมมันพังเลยอ่ะไม่เห็นมีอะไรอยู่ในกล่อง เอ้า เฮ้ยมันมีไม้พังด้วย กด repair ได้ปะเนี่ย repair กดอะไรครับผม กดคลิกขวาเหรอ กดตรงนี้เหรออ๋อนี่ไงกด repair เฮ้ย เดี๋ยวก่อน repair เหมือนมันจะใช้สตังค์ใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย เหมือนมันใช้เงินว่ะ เวลาเรากด repair ไหนลองดูดิ เอ้ยมันใช้เงินด้วยนะเนี่ยให้ตายโอ้ยตายแล้วเอ้ยเกมนี้มันใช้เงินด้วยนะเนี่ย repair ไม้นิดเดียวมันใช้ตังค์ด้วยไอ้ห่าเอ้ย ยังไม่มีตังค์ใช้อยู่ เอ้ยสมมติจะเก็บได้เป็นอาหารว่ะ อ่ะผมว่ามือเอามือชกดีกว่าชัวร์กว่าเยอะอ่ะ ปึ๊บของเสียหายหมด เฮ้ยปึ๊บระวางยังไงดีวางไว้ตรงไหนดีครับผม วางแบบ ข้างบนนี้วางได้ไหมตรงนี้ก็วางได้นะเนี่ย เออเฮ้ยเอาวางไว้ตรงนู้นดีกว่านี่ปลายทางเลย มันจะได้แบบดูเท่ๆนะฮะ เอออย่างนี้เว้ย อ่ะ ติดตั้งโอเคแล้วก็รอให้มันสร้างใช่ไหมนี่ไงมันกำลังสร้างอยู่ โอเค ปึ๊บ บัดดีป้าบัดดีลุง เตะปากแตกเอ้ย <laughs> วิ่งลงน้ำไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บไข่ เก็บไข่ลุงก่อน อ่า นี่ลุง drop ไข่ครับผม เฮ้ยแล้วของที่ผมเอามาขายเมื่อกี้อ่ะได้ยังสตังค์อ่ะผมอยากได้ตังค์เหลือสี่นาทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตังค์หรือเปล่า ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ครับผมอ่า อ๋อนี่ไงนี่ไงเก้าเก้าสี่นะครับผม ไหนดูกล่องเก็บของซิปุ๊บ โอ้โห ทำไมมันเก็บได้น้อยจัง อ่า เอาหนังเก็บไปดีกว่า แล้วก็ขนแกะ ขนนก กระดูก ไอ้พวกนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้ครับผม ไอ้พวกนี้คราฟบ่อยนะ นี่เป็นพวกอาหารต่างๆนะครับผม อืม เอาไข่เหรอ ไข่ไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นของกิน อันนี้มีเนื้อ เนื้อสุกกับเนื้อดิบนะครับผม อ่า ปุ๊บ สมุนไพร อ่า pepper พริกนะครับผม อันนี้น้ำมันทำอาหาร อ่า อันนี้เกลือ โอเคครับผมเก็บไว้ก่อน ได้ยังเนี่ย ผมจะลองเงินตรงนี้อยู่เนี่ย อีกสามนาทีโคตรนานเลย อ๋อ เอาเลยดีครับผม เอาเวทมนต์ดีไหม เอาเวทมนต์ดีกว่า อ่า นี่ เฮ้ย อันนี้เป็นพลังไฟว่ะ อ่า ลองเอามาใช้ดูนะฮะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เปรบ เค มี magic ไฟด้วยครับผม ไหนดูซิ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วมันใช้กันยังไงวะเนี่ย เอ้ย แล้วกดใช้ยังไงอ่ะ ผมขอดูก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปที่ skill อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเอาอันนี้ลากมาที่ อ่า เอาเลขอะไรดี เลขหกแล้วกัน เลขหก เลขหก ลองใช้ดูนะครับผม ว่ามันจะแหลมหรือเปล่า ไอ้ ปิ้ว อ๋อ เขาเฮ้ย เค มันต้องมีอยู่แล้ว ไอ้เวทอย่างเงี้ย อะจูดู เฮ้ย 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 โดนมั่งไหมนั่นน่ะไก่ ไม่โดนเลย ผมว่าไปยิงไอ้ตัวใหญ่ๆดีกว่า นี่ อย่างเช่นเจ้าแกะอย่างนี้นะฮะ โอ้โห เฮ้ย ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะครับผม ไม่ต้องออกแรง เออ เฮ้ย นี่ เฮ้ย เราเล่นเป็นสายเวทก็ดีเหมือนกันนี่หว่า อ่า โอเค เออว่ะ เฮ้ย มันดีว่ะ มันใช้แค่มานานนะครับผม มันไม่ทำให้แบบอาวุธเราแบบเสียหายด้วยนะ เออ เข้าท่า เข้าท่า เฮ้ย นี่ ตรงนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูซิ มีแบบ อันนี้เป็นแบบ iron อันนี้เป็น silver เอาไงดีวะ เอาแบบ copper กันแล้วกัน มา กดไปครับผม ปึ๊บ อ่า มีการ research ของใหม่ๆเข้ามาแล้วตอนนี้ อ่า เยี่ยม โอเค ไหนไปดูซิเราสามารถที่จะ craft อะไรได้เพิ่มเติมบ้างตอนนี้ เชอะ ไปดูที่โต๊ะ ไปดูที่โต๊ะก่อน นี่ เฮ้ย ตอนนี้เรามีความสามารถในการ craft ของมาเพิ่มนะฮะ เป็นพวกของ copper นะฮะ เห็นไหม นี่มีขวาน copper แต่ไม่เห็นจะมีอาวุธเลยอ่ะ ผมอยากได้อาวุธนะฮะ อาวุธของผมอยู่ตรงไหนอ่ะ มีแค่ไม้อะครับผม อันนี้เป็น weapon เหรอ ไม่เด้ผมอยากได้อาวุธน่ะ อ๋อนี่เราต้อง craft พวกนี้ก่อน นี่ เห็นไหม มันจะมีพวก blacksmith blacksmith นะฮะ ถึงจะตีดาบได้เว้ย โอเค ก็คือเราหาพวกทรัพยากรนะครับผม แล้วก็เอามา research ความรู้ใหม่ๆที่เสา research ตรงนี้นะฮะ นี่ เห็นไหมตึ๊บ เนี่ย อันนี้เขาต้องการเหรียญทอง แล้วก็ต้องการนี่ครับผม นี่คล้ายๆกับจะเป็น อ่า ผงแป้งครับผม เป็นแป้ง อันนี้คืออีหยังก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> อันนี้เป็นโล่ เป็น copper shield เออ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกัน ถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย